ไทยพุ่งโอ้ยโอ้ยสุดยอดเอ้ยไทยพุ่งครับไทยพุ่งอยู่อันดับ13แล้วโอ้โห อันดับตารางคะแนนไทยพุ่งอยู่อันดับ13ครับพุ่งขึ้น5อันดับ โอ้โหทีเดียวครับบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างลบไปให้หมดครับคือถ้าเราชนะฝรั่งเศสได้ผมขึ้นให้ดูเลยทุกท่านจะได้เห็นพร้อมกันว่ามันเจ๋งเป้งแค่ไหนฮะสำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับเล่นกันอย่างเดือดเล่นกันอย่างสุดมันแล้วครับในการที่เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้3-1 เซตเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเห็นความทุ่มเทเห็นความตั้งใจเห็นความมุ่งมั่นนะครับก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มคือเซตแรกเนี่ยเราเอาชนะไปก่อนนะ เซตแรกเราเอาชนะไปก่อน 25-14 นะครับทุกท่านครับ แล้วเราเนี่ยคนที่ทำแต้มได้ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือทางด้านของพิมพิชยากกรำแล้วก็ตามมาด้วยยูฟ่านะครับส่วนบล็อกเนี่ยเกมบล็อกในเซตแรกเราทำได้ดีเราบล็อกได้ถึง3ครั้งด้วยกันนะจากวิมลรัตน์นะครับเราทำได้ถึง3แต้มแต่ก็ต้องบอกว่าเกมแรกเนี่ยทางฝรั่งเศสเนี่ยไม่ค่อยคมไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะเป็นเกมของเราแล้วเราก็สามารถเก็บแต้มชุดได้2แต้ม3แต้มก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆจนเอาชนะไป 25-14 นะครับส่วนมาในเซตที่2เนี่ยต้องยอมรับว่าฝรั่งเศสแก้เกมเราได้เขาไม่ตีอย่างที่เราคาดการณ์ว่าเขาจะตีและเขาก็แก้เกมมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เอาชนะเราไปได้ 25-19 ที่สำคัญในเซตที่2เนี่ย ในเซตที่2อ่ะวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา มีบล็อกแค่ครั้งเดียวเองมั้งได้ครั้งเดียวเลยนะครับก็คือทัดดาวเกมบล็อกไม่ได้แล้วเขาตีหนีบล็อกเราคือเขามองว่าในเซตที่2ที่โค้ชออสดูนะครับแล้วก็ทางโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสตอนที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามจะตีให้ทัดบล็อกในเซตแรกแต่ว่าพอมาในเซตที่2เนี่ยเขาไม่อยากทัดบล็อกแล้วมันไม่เหมือนจีนที่เจอกันเขาเลยตีหนีตีฉีกนะครับพอตีฉีกก็ลงแล้วก็เป็นผลทำให้เราแพ้ไปนะครับในเซตที่2กลายเป็น 25-19 ซึ่งเกมมาตรงนี้แล้วผมว่าแอบเสียวอยู่นะอยู่ที่เซตที่3แล้วแหละว่าเราจะเล่นยังไงเซตที่3เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะในการทำแต้มแต่ละแต้มแต่ละแต้มซึ่งสาวไทยก็ทำได้ดีครับ เป็นพิมพิชยากกรำที่ทำไปถึง6คะแนนช่วยกันทำแต้มมากวลิศลาศรีทาเลิศยูฟ่าทัดดาวทำได้คนละ5แต้ม2แต้มนะครับและเราก็มีบล็อกด้วยเรามีบล็อกด้วยในเซตที่3นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วเกมมันสูสีแต่เราเนี่ยช่วงจังหวะเวลาสำคัญนะที่มัน23 23เนี่ยนะครับ ไทยเราปิด job ได้เราปิด job ได้มันคือความนิ่งมันคือความที่เราไม่กลัวแล้วอะตอนนี้ความกลัวทุกอย่างมันลบออกไปหมดแล้วนะครับเราได้24เราได้25จบครับ2-1 เซตโอ้โหตอนนี้ผมมองว่าโมเมนตัมทุกอย่างมันเป็นของเราเพราะว่าฝรั่งเศสทุ่มหมดแล้วเกมรวนแล้วรับไม่ค่อยได้แล้วบอลแรกเริ่มออกทะเลแล้วในช่วงท้ายเซต3นะครับแล้วพอมาเซตที่4มันจบแล้วครับนะฮะคือนักกีฬาฝรั่งเศสสมาธิเสีย รับบอลแรกไม่อยู่นะครับแล้วเจอลูกบล็อกของไทยเข้าไปอีกคือโดนทุกรูปแบบอะเอาจริงเซตสุดท้ายคือโดนทุกรูปแบบนะครับสาวไทยทำได้ดีแล้วเฟิร์น วริศราศรีทาเลิศก็ทำแต้มได้เยอะยูฟ่าก็ทำแต้มได้เยอะเกมบล็อกก็มาถึง3ครั้งด้วยกันรวมๆแล้วเนี่ยสาวไทยทำผลงานได้แบบ เขาเรียกว่าโอ้โหอย่างที่ควรจะเป็นแล้วเกมนี้เนี่ยดีกว่า3เกมแรกแบบเห็นได้ชัดเล่นแบบไม่ได้กดดันเล่นแบบทุ่มสุดตัวต้องมีศรัทธาและรวมทั้งหมดสถิติที่ออกมานะครับก็เราเนี่ย attack ไป53ดีกว่าฝรั่งเศสทุกประตูนะครับแล้วฝรั่งเศสแค่43เองบล็อกเราได้10ทีคุณทีมชาติไทยบล็อกได้10ทีโอ้โหไม่ง่ายนะที่จะเห็นแบบนี้ไม่ง่ายนะแล้วเสิร์ฟเราได้5ฝรั่งเศสได้5มีแค่อย่างเดียวที่เท่ากันที่เหลือเขาอ่อนกว่าเราหมดเลยนะครับแล้วไม่น่าเชื่อ1เซต ของฝรั่งเศสนั่นคือการเสียให้เรา นะครับเพราะเขาเสียไปถึง26ครั้ง26แต้มนะครับคือเสีย26แต้มนั่นหมายความว่า1เซตคุณเอามาให้วอลเลย์บอลสาวไทยแบบเรียบร้อยนะครับพอเอามาให้1เซตแบบเนี้ย โอ้โหเสียทั้งเซตอะ26แต้มเสียทั้งเซตอะแต่เราก็เสียเยอะนะวันนี้เราเสียบว่ะเสิร์ฟ <laughs> วันนี้เราเสิร์ฟมาเสียบอะไรล่ะเราเสิร์ฟเสียเยอะเราเสิร์ฟเสียเยอะมาก17 17นะคิดเป็น17 error นะครับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะแล้วก็ total เราทำได้94แต้มนะครับเขาทำได้75แต้มก็ชัดเจนกันไปชัดเจนกันไปตรงนี้นะครับ ส่วนขุดครับขุดเรา89ครั้งฝรั่งเศสขุดได้แค่80นะครับรับบอลเขา85เรา65เพราะเราโจมตีเซตเขา132เรา129นะครับและคนที่ทำแต้มได้สูงสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยก็คือเอนเดเย่ของฝรั่งเศส19แต้มเท่ากับพิมพิชยากกรำ19แต้มเช่นเดียวกันแล้วก็เช้านะครับของเขา12แต้มกับอันดับ2ของเราคือวลิศลาศรีทาเลิศคือต้องพูดแบบนี้ครับถ้าพูดถึงเฟิร์นเนี่ย เฟิร์นสุดยอดมากวันนี้เฟิร์นทั้งรุกทั้งรับนะครับสามารถทำแต้มได้ดีมากๆคือถ้าจบสกอร์เนี่ยเฟิร์นวันนี้ attack ไปถึง14ครั้งเสิร์ฟได้2ครั้งแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงท้ายเซตสุดท้ายเฟิร์นเสิร์ฟเฟิร์นเสิร์ฟเฟิร์นตบเฟิร์นตบมันแต้มรัวๆครับ2แต้มติด3แต้มติดเสิร์ฟไปจนกระทั่งพรพันธ์หันมากรีดใส่อ่ะพรพันธ์เกิดปาดรุ่นพี่อ่ะ ที่ไประดับโลกแล้วอ่ะนี่คือเซตระดับโลกอ่ะหันมากรีดใส่บอกว่าถ้าเป็นผมคิดนะบอกมึงเก่งมากมึงแจ้งเกิดแน่นอนเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกเหนือจากเฟิร์นแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ายังมีทางด้านของยูฟ่าที่โดดตบโดดตบในช่วงท้ายเนี่ยคือพอไร้แรงกดดันและยูฟ่าทำได้ดีมากคือสำหรับผมนะมุมมองว่าทั้งยูฟ่าทั้งวริศราศรีทาเลิศคือกลายเป็นชุดใหญ่แบบเต็มตัวนี่ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วครับนี่คือตัวหลักต่อไปแล้วนะครับมันชัดมากขณะที่ ทัดดาววันนี้เล่นได้ยอดเยี่ยมมากทัดดาววันนี้ทัดดาวแบบโคตรเจ๋งทุกคนนะคือบีมอ่ะผมว่าบีมไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า4นัดที่ผ่านมาบีมคือร่างทอง คือขาดบีมไม่ได้บีมสุดยอดคือได้แชมป์เยอรมันมาแล้วมันเห็นความแตกต่างทุกเกมถ้าเกมไหนขาดบีมไปผมว่าขาดใจแล้วนะตอนนี้คือขาดใครก็ได้ขาดบีมไม่ได้แน่นอนนะฮะอันนี้คือแบบ top เลยก็แต่รวมแล้วภาพรวมวันนี้มันดีทุกคนพอมันดีทุกคนเนี่ยเราก็จะเห็นได้แล้วว่าโอเคเนี่ยเรา keep momentum แบบนี้ไว้เราลุยแบบนี้นะครับเราก็จะทำได้ดีต่อไปในสนามที่2แล้วกันเนาะ อ่ะนี่แหละครับสนุกสุดๆวันนี้รับลูกแรกดีมากใช่ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ด้วยได้ไหมขออ่านคอมเมนต์ทุกท่านนะครับมีอะไรจะพูดมาอันนี้ช่วงท้ายเราก็จะอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงเนาะ คุณอภิชยาบอกว่าขอให้ฟอร์มกลับมาเร็วๆวันนี้มาเลยวันนี้มาเลยคุณแบร์บอกว่าเฟิร์นสุดๆจริงๆวันนี้เฟิร์นดีมากผมยังสังเกตอยู่เลยช่วงวันแรก2วันแรกอ่ะคนไม่ค่อยแบบชอบแบบเหมือนว่าอาจจะมองว่าเฟิร์นไม่ดีใช่ไหมแต่ผมแอบเห็นว่ามันใจเย็นหน่อยมันกำลัง จะโอ้โหนะกำลังจะพุแตกคุณต้องรอนิดนึงบางเกมมันยากไงแต่ว่าเห็นทรงและทรงมันดีนะครับคุณเดียกอสเหนือสิ่งอื่นใดเวียดนามเคยแพ้ฝรั่งเศสมาแล้วคุณไมรุนาจาเฟิร์นเขาเล่นดีมากจริงๆวันนี้ ที่ดีใจเพราะเราหนีตกชั้นนะสู้ๆโอ้ยอย่าเพิ่งคิดตรงนั้นตอนนี้เราขึ้นพุ่งอันดับ14ของโลกนะ ทีมชาติไทยอันดับโลกวอลเลย์บอลพุ่งแล้วโอ้โหนี่ขอพูดหน่อยนะครับคุณสมัยทุ่งนาพูดถูกใจบีมคือสุดๆจริงเก่งครับคุณสุภาพรบอกว่าชนะแล้วเหรอดูไม่ทันโอ้ชนะแล้วครับ3-1เซตวันนี้เล่นดีมากลองย้อนดูได้เลยนะครับ ขึ้นชุดใหญ่ไทยสบายๆเฟิร์นกับยูฟ่านะครับ คุณ Food for Mom อาหารเพื่อแม่นะครับสนุกมากสาวไทยเก่งมากจะแพ้หรืออะไรยังไงก็เชียร์ น้ำตายังไหลอยู่เลยครับ อันนี้ไม่มีมุกนะไม่มีมุกนะโอเค โอเคนึกว่าแบบเฮ้ยน้ำตาไหลอยู่อ๋อแบบดีใจวอลเลย์บอลเป่าตังหายอย่างงี้ไม่เอานะ คุณพีทีครับคุณพีทีชัยบอกว่าภาคสนุกมากขอบคุณมากนะครับคุณพีทีนะฮะนี่คือสไตล์ญี่ปุ่น 100% ขอชมเชยห้ามเปลี่ยนสูตรนะจ๊ะแต่มันเจอแต่ละทีมมันเล่นไม่เหมือนกันไงนั่นแหละประเด็นนะครับทุกคนฮะตารางคะแนนอ่ะเดี๋ยวดูตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดเดี๋ยวผมเช็คเลยนะครับเพราะว่ามันต้องกดเดี๋ยวนี้ฮะ มันต้องกดเดี๋ยวนี้ สักครู่หนึ่งนะครับตารางคะแนนไทยพุ่งโอ้ยโอ้ยสุดยอดเอ้ยไทยพุ่งครับไทยพุ่งอยู่อันดับ13แล้วโอ้โห อันดับตารางคะแนนไทยพุ่งอยู่อันดับ13ครับพุ่งขึ้น5อันดับ โอ้โหทีเดียวครับบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างลบไปให้หมดครับคือถ้าเราชนะฝรั่งเศสได้ผมขึ้นให้ดูเลยทุกท่านจะได้เห็นพร้อมกันว่ามันเจ๋งเป้งแค่ไหนฮะโอ้ยเป็นคนที่ไหนเนี่ยเจ๋งเป้ง โอ้นะฮะนี่มาเลยโอ้โห ไทยครับนี่ครับขึ้นมาแล้วเฮ้ย <laughs> โอ้โหสุดยอดนี่ไงขึ้นอันดับ13นะฮะเกาหลีฮะ โอ้ต้องอยู่ตรงอันดับบ๊วยไปสหรัฐอเมริกานะฮะเซอร์เบียแคนาดาตอนนี้กลายเป็นว่านะฮะไทยแซงเบลเยียมนะจ๊ะนะจ๊ะเอ้ย โอ้โห โธ่เบลเยียมก็แค่ช็อกโกแลตเป็นยังไงแล้วทีเดียวรู้เรื่องครับแซงหมดเลยครับตบเกลี้ยงฮะอ่ะ สนุกมากทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่ร่วมคอมเมนต์กันแล้วก็อ่านคอมเมนต์วันนี้สนุกสุดๆไปเลยนะครับสนาม2อ่ะผมขึ้นสนาม2ให้จะได้มาตามกันถูกสนาม2นะครับ สนาม2เราจะเล่น สักครู่หนึ่งครับขึ้นให้จะได้เห็นกันชัดเจน มาแล้วนี่ครับสนาม2เราเจอกันวันที่18มิถุนายนนะทุกท่าน ห้ามพลาดนะมาเจอกันด้วยนะ18 19 21 22นะครับตรงนี้เลยครับ18 19 21 22เราเจอกันสนามหน้า 16 นาฬิกานะครับเกมแรกเจอกับญี่ปุ่นโอ้โห คันคอเลยครับญี่ปุ่นแล้วก็นัดที่2เจออิตาลี 4:30 นนะครับ19 มิถุนายนแล้วก็21 20พักนะแล้วก็21 บ่าย 3:30 เจอกับเช็คนะครับแล้วก็วันที่ 2 เล่นเที่ยงเจอกับบัลแกเรียหูยโปรแกรมทองมันโคตรโคตรมันโคตรโคตรอ่ะอันนี้ก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับวอลเลย์บอลเชียร์มันๆแบบนี้ไปด้วยกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ